ที่หมู่บ้านเลตองคุ ตำบลแม่จัน อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก นับถือฤาษีกันทั้งหมู่บ้าน มีทั้งกะเหรี่ยงปากากยอ และกะเหรี่ยงโปอยู่กันปะปนกว่า หนึ่งร้อย หลังคาเรือน มวยผมที่ม้วนมัดอยู่เหนือหน้าผากของผู้ชาย และเกล้ารวบไว้ด้านหลังของฝ่ายหญิง เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ได้เป็นอย่างดี แต่ถึงกระนั้นการเปลี่ยนแปลงก็ยังคงไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เมื่อความเจริญได้เข้ามามีบทบาทในการดำรงชีวิตของคนกลุ่มนี้
不叫对大注意，
โอ้จ้า
我他说呀，你不对大对大，不没有，我也不能妈妈。
ดูละถือละแต่นี่แต่นี่แล้วมาเอามาเอาแต่ไหนมาพูดจังเลย
马奥马奥鲁马奥外去马奥河，
มาเหอ
马奥，别不奥吧，别不奥水呢，不嘛，我这样老哈说，别不奥水了呢，不马奥外国米的，别嘛内么。
只脚路上帮他帮的木干多到红都木干得地搞得弄多多弄多不嘛干活哎。
ลัทธิฤาษีเป็นความเชื่อที่ตกผลึกสั่งสมมายาวนานตั้งแต่บรรพบุรุษ กะเหรี่ยงจึงดำรงอยู่อย่างเคารพธรรมชาติ โดยมีฤาษีเป็นผู้นำทางความเชื่อ
到么将菜的户啊，将你接的户那补着补起脚路，包括那木干土到红都木干得地搞得弄多多弄崩干中多干哈了啊，弄那呀弄的弄那呀弄户哎，
ที่มีบทบาทในการปกครอง พวกเขารักษาศีลธรรมอย่างเข้มงวด การเลี้ยงสัตว์ไว้ฆ่ากินเองถือเป็นข้อห้ามอย่างเด็ดขาด และคงเป็นหมู่บ้านเดียวในประเทศไทยที่ปกครองโดยองค์ฤาษีและเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณกว่า สองร้อย ปี ยี่สิบ ปีก่อนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนได้ก้าวเข้ามาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่เข้ามาแทรกแซงการดำรงตนของชาวบ้าน โดยการเข้าไปจัดการศึกษาให้กับเด็ก รวมไปถึงปัจจัยด้านอาหารและสุขภาพ
ก็ไม่รู้นี่นี่多少有吧？
อ๋อ
我你看，哦，个肯定有啊，
ตอนตอนพี่ตัญญาแล้วออสนี่เนาะ
嗯，哦，这边咱家对婆娘婆，啊，还给那个二万六万了，嘛那米了吧？他不啥啥，这里下啥的话没了那米了吧？多不那饿了吧？
เมื่อมุมมองที่เต็มไปด้วยขนบและความเชื่อ พบกับความย้อนแย้งเชิงความคิดของการพัฒนา ย่อมก่อให้เกิดการปะทะกันทางวัฒนธรรม ที่มีการขับเคลื่อนและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นท่ามกลางมุมมองที่แตกต่างของคนกลุ่มนี้ ย่อมมีสิทธิที่จะเลือกทางเดินด้วยตนเองว่าจะอยู่หรือเคลื่อนต่อไป